อยากจะฝากอะไรให้พลเอกประยุทธ์ไหมครับ
หากคุณพลเอกประยุทธ์ยังดื้อดึงนะครับที่จะอยู่ในอำนาจต่อไปแล้วก็บริหารประเทศในลักษณะที่ผมคิดว่า ไร้สิ้นสติปัญญาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ไร้ความสามารถนะแต่ว่าไร้สิ้นสติปัญญาเลยเนี่ยผมจะ ผลักดันนะครับให้มีการเปลี่ยนชื่อ สะพานควายครับเป็นสะพานประยุทธ์จริงๆนะอันนี้ผมซีเรียสนะถ้าใครเห็นด้วยช่วยกดไลค์หน่อยครับกดไลค์ด้วย แต่งานนี้ยืนยันเลยนะ แต่ว่ายังให้โอกาสอยู่นะครับผมยังให้โอกาสพลเอกประยุทธ์ นะครับผมยังไม่อยากบันทึก
มีไทม์ไลน์ไหมครับว่าถึงที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ผมยังไม่อยากบันทึกไม่อยากบันทึกจดจำจริงๆผมอยากให้วันเวลามันผ่านไปแล้วก็ผมก็ลืมเลือนพลเอกประยุทธ์ไปนะครับ
เดี๋ยว
แต่ถ้าท่านยังดื้อดึงแล้วก็กระทำสิ่งที่ มันแย่กว่านั้นนะครับผมคงต้องขออนุญาตจดจำ สติปัญญาของท่านความสามารถของท่านไว้นะครับใน แผ่นดินนี้ก็คือขอเปลี่ยนชื่อสะพานนะครับ เวลาผมขับรถผ่านบ่อยผมจะได้นึกถึงท่านนะครับ
ครับ ไม่ไหว ท่านนายกนะครับ คือ ผมจะขออนุญาตพูดแรงๆ พูดในประเด็นที่สุ่มเสี่ยง ท่านบอกว่าท่านจงรักภักดีและรักในหลวง ทุกวันนี้ท่านทำสิ่งนั้นเนี่ยท่านปกป้องท่านเหรอครับ ท่านบอกว่าท่านเป็นทหารพระราชา ทุกสิ่งทุกอย่างที่รัฐบาลท่านทำปกป้องท่านเหรอครับ ทุกวันนี้ ท่านใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเกราะกำบังให้กับตัวเองด้วยซ้ำ ท่านไม่เห็นเสียงของประชาชนเหรอครับที่ออกมากรีดร้อง ด้วยความโกรธ แล้วไปโทษท่าน ผมเสียใจนะครับ ท่านประยุทธ์ ทำทุกอย่างเนี่ย กดขี่ประชาชนก็ดี บริหารจัดการผิดพลาดจนประชาชนต้องล้มตายก็ดีแล้วประชาชนโทษท่านท่านไม่ฟังประชาชนไปโทษ บุคคลที่เซ็น กฎหมาย ประชาชนไปโทษประมุขของรัฐ เพราะว่าท่านนั่นแหละ ขอร้องเถอะครับหยุดเถอะพอได้แล้วผมรับไม่ได้ ถ้าท่าน รักสถาบันถ้าท่านจงรักภักดีเป็นทหารของพระราชาจริงๆ ทำหน้าที่ทหารนะครับ กลับค่ายไปแล้วอย่ามาอยู่ในสภาอย่ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ปล่อยให้ประเทศชาติมีประชาธิปไตย แล้วให้ประชาชนเลือกผู้นำที่มีความสามารถมีวิสัยทัศน์ ประเทศชาติจะได้เดินต่อได้ครับขอบพระคุณครับ
ออกเถอะครับ ท่าน มีเวลามีอำนาจ มีทุกสิ่งทุกอย่างเกินพอแก่การพิสูจน์ตัวเองแล้ว ท่านจะพูดว่ารักชาติรักแผ่นดินรักบ้านเมืองยังไง ก็สิทธิ์ของท่าน แต่ว่าความรักของท่านคือยาพิษของประเทศ ความมุ่งมั่นตั้งใจของท่าน คือความเดือดร้อน คือความพังภาพพินาศเสียหายของประชาชน ผมรู้ ว่าท่านไม่มีเจตนา จะให้ประชาชนเขาได้รับผลกระทบกันขนาดนี้ผมรู้ ว่าท่านไม่มีความสุข ที่ประชาชนเจ็บที่ประชาชนตายคาบ้านกลางถนน แต่ท่านก็ต้องรู้ด้วย ว่าความทุกข์ของประชาชนเหล่านั้น ต้องมีคนรับผิดชอบ และท่าน ต้องเป็นคนแรกเสมอ ที่จะต้องรับผิดชอบต่อความทุกข์ยากของประชาชน แสดงสิ่งนั้นออกมา แสดงมันให้เหมือนกับปากพูดว่าท่านเป็นชายชาติอาชาใน แสดง ให้เหมือนกับท่านยิงยโสลำพอง ว่ามีความทรนงองอาจ เกินกว่าชายใดๆ แสดงมันออกมา ลาออก แล้วเปิดโอกาสให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปครับ